ผู้หนึ่งอัก
ผู้หนึ่งกวัก
เออ อักแล้วบ่ออกมาจักเทื่อ ผู้หนึ่งกวักบัดนี้ กวักเอิ้น
กวัก กวักได้นี่
กวัก กวักฝ้าย เออ นะ ตัวนี้นี่ปั่นหลอดเนาะ ตัวนี้เนาะ ยามไปปั่นเนาะ เพิ่นเอิ้นหยังก่อนเนี่ยนี่
หลา
หลา หลา
เอิ้นข่อยนี่หลาว่าซั่น
อันนั้น อันนั้นล่า อันนั้น
เออ นั่นน่ะล่า
อันนั้นล่าทั้งนั้น อันนี้เด้ซั้นนี่
หลักเฝือ
หลักเฝือ
หลักเฝือคน
หลักเฝือ มา แม่นบ่ เฝือฝ้ายบ่
คน
คนเนาะ
เออ คันเปีย หันเปีย เอิ้นเปียอยู่น้อย
ๆ ตัวใหญ่ๆ แต่ก่อนก็เอิ้นคนแนวเดียวกันนี่บ่
แม่น
ตัวใหญ่ๆ แต่สมัยโบราณนั่นเด้
หลักเฝือคือกันนี่ล่ะ
เออ
หลักเฝือ หลักคน
หลักคน
แล้วคนก็เอิ้น
คนเครือเนาะ
แม่น
คนเครือฝ้าย นี่ครับ สมัยโบราณมันสิกลับมาล่ะ ไปใส่ตั้งแต่
แต่ของเจ๊ก
ของเจ๊ก ของอันนั้น เขาเจ้าก็บ่ได้เหิง คราวเดียวก็ยับ ก็ซักก็ไปคนละแนวล่ะ
เดี๋ยวนี้มักจะได้จุกข้ามนี่
เออ
นี่เด้ นี่ก็จุกข้ามแล้วนี่ ผ้าทอข้ามแล้วนี่
ได้อยากจะหัวฝ้ายจะไปแช่
สองหัวนี่
แช่น้ำนั่น